สวัสดีเจ้า วันนี้กิ๋นแก๋งผักหวานบ้านแม่นินะเจ้า ป้าน้อยมักขนาดแก๋งผักหวานใส่เห็ด เห็ดเฟือง ดอกงามๆ อ้วนๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย เปิ้นมักใส่ไข่มดแดงกั๋นทึดๆ ตั๋วเก่าบ่กิ๋นไข่มดแดงวะนะ ป้าน้อยนะ แพ้ กิ๋นไข่มดแดงแล้วแพ้ บ่มัก บ่กิ๋นเลย แต่ถ้าใส่เห็ดจะอี้นี่หมดถ้วยนี่นะ หมดถ้วยนี่นะ กิ๋นคนเดียวเด้อ แม่นิก็กิ๋น แต่ว่ากิ๋นได้บ่นักบ่หลาย แก๋งผักหวานนี่นะ แซ่บขนาด แก๋งผักหวานแม่นินี่รับรองหมดถ้วย ผักสองมัด ป้าน้อยจะกิ๋นแค่นี้ ประมาณนี้ สองมัด สองมัดแค่นั้นเนาะ เปี้ยะ นี่ ยุง สวัสดีเจ้า ปะกั๋นในครัววันนี้ มีเมนูป้อและมีเมนูลูก เมนูป้อก็จะเป๋นแก๋งผักหวาน ของน้องนนท์ก็จะเป๋นผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้ง บอกบ่ถูกเลย ใส่หลายอย่าง น้องนนท์กิ๋นหลายอย่าง อันนี้ปิดแก๊สไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อหน่อยมาค่อยใส่ผักหวานนะคะ กว่าจะมาคุณผู้ชม แม่นิเยียะกิ๋นตะวันยังบ่ตกดินเตื้อเนาะ เตรียมไว้ก่อน ต้มเห็ดไว้ก่อน น็อกเห็ดไว้ก่อนกับน้ำพริกแก๋ง เสร็จแล้วเดี๋ยว ใผมาเรียกลูกชายหน้าบ้าน ต้องตรวจสอบนะ ต้องสกรีนก่อนนะคะ ตอนนี้ ใผนะลูก น้องนนท์ พอแล้ว ไม่ออกแล้วนะลูก น้องนนท์ พอแล้ว ไม่ออกบ้านแล้ว ใครอะ ใครมาเรียกอะ ฮะ อ่ะ พอแล้วครับ ไม่ไปแล้ว เล่นวันละนิดหน่อยก็พอ ให้ครบ คือไปเยอะก็ไม่ได้ เด็กในหมู่บ้านมันติดโควิดกัน แม่นี่ต้องสกรีนก่อนว่าใครมาใครไป เอ้า ตายละ ใส่กระเทียมไปแล้วล่ะ นี่ไม่ได้ใส่น้ำมันเถอะ จะบอกว่าวันนั้นผัดคะน้าหื้อลูก หั่นคะน้าเสร็จแล้ว เอาใส่ตะกร้า ใส่ตะแกรงล้าง เสร็จแล้วเอาไปทิ้งในถังขยะเฉยเลย คว่ำใส่ถังขยะเหียวันนะ พระเจ้าจอร์จ เออ แม่ขี้ลืม เดี๋ยวจะลืมลูกสักวันอ่ะ
ไม่ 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 โอ๊ย
ใส่ไข่ด้วยฟองหนึ่งอ่ะ ตักข้าวก่อน เดี๋ยวจะลืม ให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่า นี่ผัดใส่หยังกะลำ ชอบมาก โปะ น้ำตาลละลูก มีมะเขือเทศด้วยนะ มะเขือเทศนี่ชอบมาก เวลาใส่อาหารเป็นชิ้นเล็กๆ เด็กกินมะเขือเทศดีนะคะ ผิวพรรณดี ดูน้องนนท์เนี่ย หน้ามันเนียน ใสอ่องตอง มันขาวเนาะ พ่อก็ขาว แม่ก็ขาว นี่เป็นคนทางเหนือไง ผิวจะดี ผิวใส อีวะนะ จะอี้วะนะ ใช้น้ำตาลปี๊บ ใส่ซีอิ๊วหวานให้มันมีสีสันสักหน่อย ถ้าเป๋นอันแซลมอนแคนไห้อะ มักขนาดน้องนนท์นะ ช่วงนี้แม่บ่ได้ไปห้าง แล้วก็บ่เห็นเพจระยองขายตวยเต๊อะ บ่ได้ส่องผ่อเพจระยองขายแซลมอน กับข้าวลูก กับข้าวป้อ กับข้าวแม่ แต่ทำบ่เยอะนะคะ ทำหลายอย่าง แต่แม่นี่ทำบ่เยอะ ทำแค่พอกิ๋น แค่นี้ก็พอแล้ว อร่อย ต้องใช้มือโรยเกลือ แค่นี้ก็อร่อยแล้วลูก ต้นหอมอย่าใส่เยอะ เพราะเขาไม่กิน ใส่แค่ให้พอมีแบบสวยงามก็พอ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันเขี่ยออกหมดน้องนนท์อะ ใส่แค่ให้มันหอม เสร็จแล้วลูก น่ากิ๋นขนาดเลยน้องนนท์ แม่กินด้วยแล้วเนี่ย โอเค ปิดเตาได้เลย แกลก ของพ่อ อันนี้ทำแบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะใส่วุ้นเส้นด้วยไง รอเข้ามาก่อน ยังไม่กิน ถ้าได้ยินเสียงรถแอ๊ดแอ๊ดเข้าบ้านเมื่อไหร่ ถ้าได้ยินเสียงรถแอ๊ดแอ๊ดเข้าบ้านเมื่อไหร่ ก็เปิดเตาใส่ผัก ใส่ผัก ใส่วุ้นเส้น ชอบแบบนี้ก็ต้องทำให้กินแบบนี้ แต่เมนูปลานี่ไม่ต้องนะ เมนูปลาเนี่ยไม่ต้องเข้าบ้านเลยนะ บ้านแตกวงแตกเลยแหละ ถ้าเมนูปลาวันไหนเข้าบ้านเมื่อไหร่เนี่ย ถึงขั้นถามหากระทะเลยนะ ทำอะไร เจียวไข่ ไข่เจียว วันนี้ส่งป๋าหมึก ส่งหมึกแห้ง หมึกสด ไปหื้อป้อหื้อแม่เจียงฮาย แม่นี่ไปคนเดียว แม่นี่ลืมถ่ายรูปหื้อเนาะ ฟั่งละน้องนนท์อยู่บ้านคนเดียว ไปตั้งแต่ 10 โมงครึ่งกลับมา กี่โมงน่ะ เที่ยงกว่าดู เกือบ 2 ชั่วโมงละ ลูกอยู่บ้านคนเดียวอะ ถ้าป้อมันฮู้นี่มันจะด่าแม่นี่ ก็ไปตวยบ่ได้นะลูกเนาะ ไปตวยก็ต้องสตาร์ทรถ อยู่ในรถก็ซ้ำอันตรายกว่าอยู่บ้านเนาะ เออ ต้องไปดีกว่า อยู่บ้าน อยู่บ้านปลอดภัยกว่า แต่ก็โทร มีหยังก็โทรก็ไลน์หาแม่ได้ แม่นี่ร้อนมากเลย ขนาดแม่นี่ใจ๊พัดลมนะ ต้องเปิดพัดลมตั๋วนี้ร่วมด้วยนะ ไม่งั้นเหื่อแม่นี่เต็มเลย แม่นี่ฮ้อน ขี้ฮ้อน เปี้ย ยุงลายก็เยอะด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่นี่จะถ่ายหื้อดูแหมกำ นี่ก็ตี 5 ตื่นมาดาครัวดาหยังหื้อป้อหน่อยได้อันสรงน้ำพระ แล้วก็ไปทำงาน แล้วก็ไหว้ย่านางรถ น้องนนท์เก็บปืน เป๋นหยังลูก อ๋อ เก็บปืนไปไว้ห้องของเล่น เก็บของ เคลียร์ของก่อนลูก อันนี้ถุงอะไร ถุงขนม ทำไมหนูมาวางไว้อย่างเงี้ย
หนูไม่ได้เอาวาง แม่ต่างหาก
เออ แม่เหรอ เอาไปวางที่โต๊ะกับข้าวข้างนอก เก็บปืนหรือยัง
เก็บแล้ว
เอาผ้าห่มผืนนี้ทำไมไม่เก็บล่ะลูก
เออ ไว้นั่นแหละ เดี๋ยวนอนต่อ
จะนอนได้ยังไง
ไม่ ไม่ ไม่
ตอนไหน เดี๋ยวจะต้องมากินข้าวห้องนี้ เก็บของก่อน เก็บของก่อนลูก ปืนสีส้มๆ นั่นอีกแล้ว
เก็บแล้ว
นั่นไง ยังไม่หมดเลย อ่ะ เก็บก่อนครับ เก็บก่อน เคลียร์บ้านก่อนพ่อจะมา บางวันก็เล่น อ่ะ เก็บเข้าตู้ก่อน อันพ่อหน่อยแกะเข็มขัดไว้นี่ แม่นิซื้อเข็มขัดให้เขาใหม่ 2,400 เส้นเนี้ย ของโค้ช เอฟเอาจากเพื่อนที่เขาไลฟ์สดขาย เพื่อนที่เขาอยู่อเมริกาเขาไลฟ์สดขาย แล้วก็สายมันยาวก็ต้องตัดสายให้เขา แล้วก็เจาะสาย เจาะใหม่ของโค้ช เขาชอบใช้ เอาไว้นี่ เนี่ย นี่ซื้อให้หลายดักหลายปี เก่าหมดแล้ว ก็ยังใช้อยู่ บอกไม่ต้องใช้แล้ว ทิ้งไป อ่ะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ พรุ่งนี้ค่อยเก็บ มาแล้ว มาแล้วเจ้าค่ะเอ้ย หน่อยจะให้ใส่วุ้นเส้นด้วยไหม ใส่วุ้นเส้นด้วยไหม
ใส่ไหม
อ้าว ไม่ใส่เหรอ จริงๆ มันมีไข่มดแดงขายนะ แต่นี่ป้อหน่อยไม่กิน ไม่กินอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยชอบ
ไข่มดส้มอ่ะ หันเขาสอยเอาตะมูเก้าม่วงนี่พ้องเนี่ย <laughs> นี่ มาถึงก็ใส่เลย บ่อยากใส่ไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันบ่แซ่บ แกงผักหวานพลิกไปพลิกมาก็สุกแล้ว วันนี้เด็ดหื้อนะจ้า บ่ได้ใส่เป๋นเข็ดเป๋นก้านนะ เอา
โอ้ย ทำไมเยอะขนาดนี้
แม่จะกินด้วย เอาไป เอาซอ เอานี่ไปอีกคู่นึง
หิวข้าวอะดิ
น้องนนท์กินไม่หมดหรอกแค่นั้นอะ เอาไปกิ๋นข้าวกับป้อไป แม่ลงอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ไอ้ที่กระติบข้าวมันเปียก ก็เลยไม่ได้ใส่ องครักษ์